สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้แม่แดงพารวยได้มามีโอกาสมา อัน ล่อไหว้ปู่ชื่นอยู่เนาะค่ะ หลวงปู่ชื่นเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 4บ่มื้อนี้วันที่ 4บ่ เออมื้อนี้วันที่ 4 อันกุมภาพันธ์เนาะค่ะหลวงปู่ชื่นเพิ่นมาเขต อำเภออัน รัตนวาปี จังหวัดหนองคายอยู่เนาะค่ะ ตอนนี้ คนกะ ญาติโยมก็กำลังรอ อันไหว้ปู่อยู่เนาะค่ะนี่ค่ะรอใส่บาตรน้ำ ใส่บาตรด้วยน้ำ เพิ่นบ่รับปัจจัยเนาะ โทษเด้อค่ะ ผู้ขาก็บ่ได้หยังมาแล้วก็ฉุกเฉิน <laughs> ฉุกเฉินมารอไหว้ รอขอพรจากปู่ ค่ะนี่ค่ะ วัดแห่งนี้ล่ะค่ะ วัดเปงจาน เปงจานนครรามบ่ เปงจานคลาราม เพิ่นมาแวะพักผ่อนพักสัน พักผ่อนกินน้ำอยู่เนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะญาติโยม เพิ่นมารอ ไหว้รอรับ ไหว้หลวงปู่ ชื่นอยู่เนาะค่ะ วันนี้แม่แดงก็มีโอกาสมา อันผ่านมาได้ยินว่าเพิ่น รอรับ อันไหว้ปู่ชื่นเนี่ยแม่แดงก็เลยมารอรับนำเนาะค่ะ ผู้ชมค่ะตอนนี้คนมารอ รับไอ้ ปู่ชื่นและหลวงตาชื่นก็เริ่มหลายขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เนี่ยค่ะมาหลายคนนี่ค่ะเพิ่นมาพักอยู่เนี่ยค่ะ พักผ่อน เพิ่นย่างแดดร้อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ คนก็มาหลายหลายมารอรับ ค่ะ พอดี แม่แดงก็มาเจอ มีบุญ ได้มารับเฝ้าอัน เพิ่นอันได้มารับอันไหว้เพิ่นเนาะค่ะ มากราบมาไหว้เพิ่น แม่แดงก็มารอถ้าปู่เพิ่นออกจากกันศาลาเพิ่นพักผ่อน ให้หายเหนื่อยหายร้อนอยู่เนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ญาติโยมก็ มารอก็เอาผ้า ขาวม้าหรือว่าผ้า เช็ดหน้าหรือว่าผ้าอันนี้แหละค่ะ ปูพร้อมเนาะค่ะ ปูไว้ให้ปู่เพิ่นมาเหยียบ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ สิริมงคลแก่ความศรัทธาของแต่ละคนเนาะค่ะ คือความศรัทธา หลวงปู่ ชื่นค่ะหลวงตาชื่นนะคะ ได้เอา ผ้าเช็ดโตนเอาผ้าเช็ดหน้านะไหมค่ะมาปูไว้รอรับให้หลวงปู่เพิ่นเหยียบเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ปู่สวงกำลังเข้ามายังมาให้พร ให้ลูกหลานรับไหว้นะเจ้าค่ะ